จิตวิญญาณความเป็นครู พลังแห่งการสร้างคนดี โลกปัจจุบันที่เต็มไปด้วยความสับสนวุ่นวาย ไม่ว่าจะเป็นในระดับครอบครัว ชุมชน สังคม ประเทศชาติ หรือแม้กระทั่งโลก ปัญหาส่วนใหญ่เกิดจากการขาดสำนึกทางจิตวิญญาณ ผู้คนมองเพียงผลประโยชน์ อำนาจ เงินตรา เกียรติยศ ศักดิ์ศรี และการยอมรับในสังคม ส่งผลให้เกิดพฤติกรรมและการกระทำที่ทำให้สังคมเดือดร้อน แล้วจะทำอย่างไรเพื่อป้องกัน หรือหลีกเลี่ยงพฤติกรรมเหล่านั้น คำตอบคือ การบ่มเพาะความรู้สึกนึกคิด และความรับผิดชอบชั่วดีของคนให้ลึกซึ้งถึงระดับจิตวิญญาณ แล้วคำถามคือใครล่ะจะมีบทบาทในการบ่มเพาะคนให้เป็นคนดี พ่อแม่ พี่น้อง หรือเพื่อน หรือโต๊ะอิหม่าม จากข้อมูลโลกนี้มีประชากรอยู่ประมาณ แปดพัน ล้านคน โดยในจำนวนนั้น เจ็ดพันสองร้อย ล้านคนเคยอยู่ในระบบการศึกษา คิดเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และคนแต่ละคนใช้เวลาในระบบการศึกษายาวนานถึง ยี่สิบ ปี คิดเป็น หนึ่งในสาม ของช่วงชีวิตของคนคนหนึ่ง จากข้อมูลเหล่านี้จะเห็นได้ว่าคำตอบที่ชัดเจนที่สุดที่มีบทบาทหน้าที่ในการบ่มเพาะให้คนคนหนึ่งเป็นคนดีคือ ครู ครูดีสร้างคนให้เป็นคน ครูทนสร้างคนให้เป็นดี ครูดีสร้างคนให้เป็นคน ครูทนสร้างคนให้เป็นดี ครูดีคือครูที่มีจิตวิญญาณแห่งความเป็นครู สร้างและปลูกฝังศิษย์ให้เป็นคนรู้และคนดีไปพร้อมๆกัน แล้วจิตวิญญาณของครูดีคืออะไร ความรักความเอาใจใส่ ความมุ่งมั่น ความอดทน ความเข้าใจ และการยอมรับ ความกระตือรือร้นและสร้างแรงบันดาลใจ การสื่อสารที่ดี และการเป็นแบบอย่างที่ดี คุณสมบัติเหล่านี้เป็นเพียงบางแง่มุมของจิตวิญญาณของครูที่ดี ที่จำเป็นต้องมีเพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ศิษย์ สิ่งสำคัญคือการมุ่งมั่นในการทำให้นักเรียนสามารถเรียนรู้ประสบการณ์ที่ดี สร้างคุณค่า ความตระหนักรู้ การนึกคิด และจิตวิญญาณที่ดีแก่ผู้เรียน เพื่อสร้างสรรค์คนดีสู่สังคม สร้างสังคมแห่งสันติสุข และสร้างโลกให้สงบสุข แล้วครูเก่งทำอะไรบ้าง